เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น
เมื่อ เมื่อกี้อะมันอะจะถวายน้ำแดงเดลต้าพี่
อ๋อก็อยากให้คนกลัวเซ็ตเอาเดี๋ยวตั้งขึ้น
อืม
<laughs> ก็เลยกลัว
หลวงพ่อเดลต้า กำลังกำลังคารวะหลวงพ่อเดลต้าอยู่พี่
นี่นี่นี่กำลังจะถวายหัวหมูด้วย เข้าเซ็ตห้าเข้าเซ็ตห้าสิบจะได้เหวี่ยงแรงหน่อย
ถวายหัวหมู มันมันได้อยู่แล้วแต่อย่าเพิ่งติดเธอ
ไหนๆก็ไหนไหนไหนๆก็ไหนๆก็อยู่ไปเลยเซ็ตห้าสิบ
อย่าเพิ่งติด ติดอะไรนะ turnover
อยู่เข้าไปเลย
อย่าติดอะไร ติด turnover เขาไม่ให้ติดก็ไม่ให้ติดอะไรนะติดติด
เออ
cash อ่ะพี่
อืม
ห้ามติด cash รอบนี้ถ้าเดลต้าไม่ติด cash อ่ะได้เข้าอันเดิมอ่ะมันติด cash เยอะไง
อืม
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 รอบนี้ไม่ไม่ติด cash จะได้เข้าระเบิดเลย SET Thailand ไปสองพันจุดเลยจากเดลต้า
เดี๋ยวก้าตัวเดียวนะ
อืมใช่ใช่ฮะ อ่ะมาท้ายตลาดแล้วพี่
ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ค่ะค่ะถาม volume เป็น volume SET เป็นยังไงกับอาการที่แบบวันนี้เออเนี่ย
ก็มันก็ลงมามันก็ก็เหมือนเดิมแหละนะฮะ
ค่ะ
คือ volume มันลงมา
ค่ะ
volume มันก็ลดลงนะฮะมันก็มันก็กลายเป็น
ค่ะ
sideway
อืม
ก็ยังไม่หลุดหนึ่งหกสี่สี่ก็เป็น
ค่ะ
sideway อีก
ค่ะ
แต่ sideway นี้เราก็ต้องนับเขาเขาไม่หลุดสิบวันใช่ไหม
sideway
จะไปบอกว่าเขาลงก็ไม่ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
ส่วนส่วนพอร์ตเราอ่ะ <laughs> ก็คนละเรื่องนะ
ค่ะ
พอร์ตที่เราถือหุ้นอยู่เป็นไงไม่รู้นะ นะครับ
โอ้จงมาจงมาทุนตัวเล็กตัวน้อยวิ่งกันคลึกครื้นเลยอ่ะทั้งบี
ส่วนทีเทค
วาย ดี ทั้งอะไร
เมื่อเช้าให้แนวรับไว้เก้า
ค่ะ
เก้าแปดเก้ากับเก้าเก้าหนึ่งนะก็ก็เนี่ยดีเก้าแปดเก้า ก็เป็นย่อรองเพราะมันยังไม่ได้หลุดเก้าเก้าหนึ่งก็อย่าไป
อืม
short
ค่ะ
short นะครับ ก็ยังขึ้นมาก็ครบสาม cycle แต่ก็ขึ้นต่อได้นะไม่ได้ห้ามอะไรนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็มีสัญญาณขายละพรุ่งนี้ก็อาจจะมีย่อมีอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะ
ค่ะ
ดีบีสละอันนี้ก็ถือว่ามีสัญญาณขายลงมาแล้วก็ยังกลับไม่ได้อันนี้ก็อยู่ในเขต overbought
ค่ะ
เข้าไป overbought ก็ลงมาเด้งกลับก็ sideway ไปนะฮะแนวรับก็ยังเป็นที่เดิมนะครับ
ค่ะ
แนวต้านก็เป็นแนวต้านก็เป็นที่เดิมนะครับก็เป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันสอง ข้างล่างก็จะเป็นเก้าเก้าศูนย์ก็เป็น sideway
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหุ้นทองคำนะฮะ
อืมเป็น sideway
มันเป็นได้ได้
อืม
short ย่อ long นะฮะ กรอบล่างก็จะอยู่ที่ หนึ่งหกเก้าห้านะฮะ ก็ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าตรงไหนเหมือนกันนะนะฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้ไม่ควรหลุดหนึ่งหกเก้าเจ็ดนะก็เป็นส่วนที่ย่อ long เล่นสั้นนะฮะ
ค่ะ
ย่อ long เล่นสั้นนะครับ
บนบนไทยหนึ่งเจ็ดห้า
เล่นสั้น นะเพราะนี่ลงมาข้างล่างแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นขาลงนะใน time frame ร้อยยี่สิบนะ
ค่ะ
นะครับวันนี้มีอีเวนต์อะไรป่ะถ้าไม่มีก็ซึมๆนะก็เมื่อคืนกินคำใหญ่มาแล้วนะฮะ
อ่า ค่ะกระซวก
อืม
เกินยี่สิบเหรียญ
หรือรอจังหวะเล่นเออก็ว่าไปสามสิบนะเมื่อคืนนะ
อ๋อสามสิบ <laughs>
จากสามหนึ่งอ่ะสามหนึ่งอ่ะแท่งเดียวกดลงมาเก้าเจ็ดนะสามสิบเหรียญ
ไหลพวก ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับก็เป็นฉะนั้นก็เป็นหุ้นหุ้นบ้านเราก็ ก็เป็นหุ้นเล็กนะ
ค่ะ
เล่นหุ้นเล็กกันเหมือนรอบก่อนที่มีแต่หุ้น X มานะฮะ ตอนนี้ก็มีหุ้นเล็กหุ้น X ผสมกับหุ้นเล็กสเปคใหญ่ก็ที่มานะฮะ
ค่ะ
ที่เล่นเล่นกันอยู่นะครับ
ค่ะ
พอเรามีอะไรเราก็ตามดูกันไปอ่ะก็มีตัวนี้ฝากไว้ตั้งแต่สิบกว่าบาทนะไทยคมนะฮะ
ค่ะ
อืมก็เหมือนปั้งน้ำมวยชิงแชมป์โลกนะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะ
วอลลุ่มเป็นยังไงพี่แชร์ให้หน่อยนะให้ผมนะ
ไทยคมก็ดูดีนะ
อืม
รอบนี้แปลกอ่ะ <laughs> รอบนี้มาแปลก นะครับ
อืม กดกดยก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 กดกด
การเล่นก็ก็ใช้เทคนิค นี่เหมือนรอบก่อนรอบก่อนเนี่ย อ่าเขาเขาเข้ามาช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่
แชร์แชร์ค่ะพี่ยังไม่ได้แชร์
กราฟอะเข้าเข้าเข้าไปเทค อ่าซึ่งเขาก็ยังไม่รู้เอาเอาไทยคมไปทำอะไรนะแต่ตอนนี้เขาน่าจะรู้แล้วเอาไปทำอะไรนะ เพราะว่า
อ่ะพี่พี่ <coughs> ยังไม่ได้แค่แค่แชร์แชร์แชร์
ไม่ได้แชร์เหรออืมนะแชร์หน่อย
เก็บคอ
แชร์แชร์แชร์
ไทยเดิมไทยคมเดี๋ยวขอดูหน่อยถ้าเฟรมเดย์ ป๊าดโถ
โอ้โห
สิบสามบาท
time frame เขา สวยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย time frame มันก็ปิดสูงกว่าแล้ว stop loss อยู่ที่สิบสองนะ
ค่ะค่ะ
คือการปรับฐานตรงนี้มันใช้เวลานานมาก เป็นปีเลยนะฮะจากที่เราเล่นกันรอบก่อนนะฮะสิบสี่บาทแล้วปรับฐานเป็นปีนะเขาเรียก
ค่ะ
consolidate แบบเนี้ยแล้วก็
อืม
เอ็ม เอ ซีดี
ค่ะ
กลับมาแล้วเงี้ยนะศูนย์ศูนย์แล้วแบบเนี้ยเขาก็เรียกว่ามันรอบใหม่อะรอบใหม่ของ time frame ระยะยาวนะ นะครับเพราะนั้นระยะสั้นจะมากดหางยาวลงเลยไม่ลงหรอกจะขึ้น <laughs> ฉันจะขึ้นของฉันนะครับ ก็ตามดูไปนะฮะก็เป็นตัวเล็กตัวหนึ่งนะฮะ stop loss อยู่ที่สิบเอ็ดบาทยี่สิบนะครับ
สิบเอ็ดบาทยี่สิบนะ stop loss <coughs>
ยี่สิบสิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะฮะ ขึ้นมาแล้วให้
โลเมื่อเช้า
ไปให้ซื้อสิบบาทเก้าสิบใช่ไหม สิบบาทเก้าสิบนี่บาทสิบสองแหละก็มันเป็นเป็นส่วนที่เป็นหุ้นเล็กนะ
ใช่ใช่เบรก
ก็
ค่ะ
ขึ้นได้ดีวันนี้ก็จะเป็นตัวเดินมั้งนะฮะ ซี เอช นะฮะก็ใครเล่นมาก็สบายใจไป
โอ้ไฮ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 วิ
ก็ยังอยู่ก็
ไฮ
stop loss ก็อยู่ในห้าบาท หลุดห้าบาทก็ขายไปเจอโดจิ
อืม อ่าโล
แดงก็ระวังนะฮะ
ใช่ใช่อ่า
นะครับ ที อี เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวไปหาดูเอา
เดี๋ยวดู ซี เอช นะอืม ชื่อหุ้นเจริญเจริญนะ สามสิบหกค่ะพี่
สามหกก็ได้ได้อีกสี่ได้อีกสี่
เอ
สี่สิบ
สี่สิบเท่าสี่สิบ
สี่สิบสี่สิบก็แถวๆนี้แหละนะก็ควรจะ ปัญญาบัญญังก่อน หยุดกันก่อนก็ได้นะ
โอ้ เอ เอ plus นี่ตั้งสี่สิบเท่าไอตัวอีกตัวหนึ่ง
ก็
P L U S
พัสพัสก็เคย
พี อี สูงมากเลย
ถามอะไร ก็นี่ยังสวยอยู่
อืมเหมือนกันเลยนะ
เนี่ยมัน มันเป็นมันตัวบอกว่าตลาดเนี่ยมันเป็นของรายย่อยใช่ไหม
ไม่หลุดโลไม่หลุดโลแต่ละแท่งเนาะ
แค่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 เราเข้าถูกตัวนะ เราเล่นไปเยอะอยู่แล้วนะเราซื้อแสนสองแสนอะไรเงี้ยมัน
ค่ะ อืม
ก็หากินได้อยู่แล้วตามเทรนด์ตามแนวโน้มนะเนี่ยขึ้นทุก
ค่ะ
time frame เนี่ย เนี่ยขึ้นทุก
ค่ะ
time frame ก็ถือไปนะแต่ตอนนี้ก็ time frame นี้ก็ยังไม่ต้องใช้แล้วนะมาใช้แถวนี้ละ นะครับเรา
ค่ะ
time frame ตัว ตัวกลางตัวสั้นนะฮะ ในการที่จะออกนะฮะ
อืม
แต่ถ้าใครถือมาจากข้างล่างก็ สิบมันอยู่ไกลมากเจ็ดบาทนะฮะก็ไม่หลุดสิบมันก็ก็ไม่ต้องขายอะไรเงี้ยนะถ้าจะถือยาวนะ
เพิ่งเพิ่ง เพิ่งเข้า เพิ่งเข้านะเพิ่งเข้าเหมือนกันนะสามวันเอง
นะครับ plus มี
เพิ่งเข้า
ของเราที่แนะนำมาก็ยังดีอยู่นะนะครับ ไอตัวยังดี
ค่ะ
ยังไม่มีอะไรที่ น่ากลัวเลย
ค่ะค่ะ
ครับ อ่ะยูนิดนึงยูยูยูเป็นไง
อืม โยโย่หุ้นโย
ยู
นั่งนั่งทุนต้องเปิดกราฟไปเองนะเวลาพี่นิพนธ์อธิบายจะได้เรียนไปด้วยกัน
ยูก็ มาละอันนี้ก็ถือว่า break high ไปแล้วนะ stop ก็มาเป็นก็ระวังห้ามปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดสามหก นะฮะ ก็ volume เข้าเข้าเข้าออกออกนะฮะ
ค่ะ
นะครับ time frame week ก็มีสัญญาณซื้อขึ้นมานะครับถ้านับเป็น A ก็เป็น B นะฮะ
ค่ะ
แนวต้านต่อไปก็บาทสี่หกนะฮะ ยืนเหนือได้ก็บาทเจ็ดหกคนติดตอนนี้ก็สบายใจขึ้นนะเป็นเป็น
ค่ะ
เป็นอะไรที่คาดการณ์ไม่ได้หรอกตอนนี้นะครับถ้าถ้าถ้าเขาไม่ไม่ได้แบบ ไม่อยากให้หุ้นลงไม่อยากให้เซ็ตลงนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะเพราะว่าถ้าลงไปแล้วหุ้นเล็กมันจะเล่นไม่ได้นะฮะ มันมันมันจะเจอแรงขายนะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าฝรั่งมา เอาตังมาให้ด้วยแล้วก็ <laughs> พยุงเซ็ตให้ด้วยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
พวกนี้เขาก็ชอบนะฮะเขาจะขึ้นได้ดีนะครับ ก็เราก็มีเยอะแยะไปหมดนะหลายๆตัวนะครับ
ตัวเล็กก็ได้ ค่ะ
เอ่ออะไรก็ บี วาย ดี ก็ยังดีอยู่มั้งนะฮะ
บี วาย ดียังบวกเป็นสีเขียวอยู่ค่ะ
ยัง ดีอยู่ก็อยากอยากขึ้นแรงนะค่อยๆขึ้นนะพอแรงมาแล้วต้องต้อง ต้องหยุดบ้างนะ ก็ยังดูดีอยู่นะแท่งเทียนยังเขียวอยู่
ค่ะ
ใครจะเข้าก็รอพักหน่อยก็ได้นะครับแนวรับยังอยู่ไกล สิบสองบาทห้าสิบ นะฮะ รอย่อก็ได้ใครเข้ามาแล้วก็ถือไปนะ นะครับ time frame มันก็ทำ new high นะฮะ
อ๋อ
ทำ new high นะเนี่ยสิบสองบาทนะฮะ
ค่ะ
time frame week ก็สิบสามบาทสิบก็ทำ new high ทำ new high หมดแล้วนะฮะเหลือเฉพาะราคาที่วิ่งขึ้นไปแท่งเทียนสิบห้าบาทสี่สิบแบบนี้ก็ต้องต้องถึงนะต้องชนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปทดสอบไอ้ตัวหางตัวนี้นะ แต่ในแง่ของ Dow Theory ถือว่าเบรกหมดแล้ว
ค่ะ
เบรกหมดแล้วนะครับ
อืม
นานนะฮะหุ้นตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นปีนะฮะเล่นเป็นปี
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ตามถ้าดูตามพื้นฐานนะอีกเป็นปีนะ ว่าพื้นฐานจะออกกว่าเขาจะมาหลอกขายเรานะอีกนาน
อืม
ตัวอื่นมีอะไรกันไหม ก็
เดี๋ยวกำลังไม่มีถาม
ถาม อเมริกามันลงเยอะพันสองวันนี้มันจะลงอีกก็คงพังแล้วนะ วันนี้มันก็คงต้อง
อา
rebound บ้างถูกไหมฮะ
อา
ร้อยสองร้อยจุดก็ต้องมีนะครับ แต่ของเขาก็น่ากลัวเราก็เราดูของเราแล้วกันนะครับ
อา เราตัวเล็กตัวจ้อย
ถ้าเรากลัวอเมริกาเราก็อย่าไปเล่นหุ้นใหญ่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเรากลัวอเมริกาเราก็เล่นหุ้นเล็กรุ่นเล็กก็เล่นด้วยเงินน้อยมันก็ถูกจังหวะพอดีที่ว่ามันเล่นเยอะไม่ได้อะถูกไหมครับ
ค่ะ
เยอะไม่ได้ก็เล่นน้อยๆนะฮะพอเล่นเยอะแล้วมันก็ต้องเล่นหุ้นใหญ่เล่นหุ้นใหญ่ก็เสียตังค์ก็เล่นหุ้นเล็ก
ค่ะ
หุ้นเล็กก็เล่นมากไม่ได้ <laughs> มันก็บังคับให้เราที่ต้อง ใช้เงินในการลงทุนไม่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอยู่แล้วนะ ก็แสดงว่าไม่โลภนะครับ ก็ประมาณนี้นะ
ตัวเล็กเนาะ เค ซี อี เริ่มดูดีหรือยังคะมีคนถาม
ก็ยังไม่ได้บอกว่า จะเป็นขาขึ้นนะ แต่ถามว่าเริ่มดูดีหรือยังมันก็คงตอบว่าไม่ได้ดูร้ายนะฮะ
อ่า ค่ะ
ครับแต่มันยังไม่มี ไม่มีฟอร์มนะฮะ คือมันยังลงทั้งมันทั้ง
ค่ะ
week เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็เป็น rebound ได้ที่บอกว่าห้าห้าอะไรเงี้ยนะครับก็ rebound ได้ตาม time frame day นะฮะ ห้าสามห้าห้าอะไรก็ว่าไปแต่ถามดูดีหรือยัง ก็เป็นขาลงใน time frame ใหญ่ๆแบบนี้ ก็ต้องรอก่อนนะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ดูเอ้ยลงต่ำแล้วนี่แต่นี้ก็ต่ำแล้วใช่ไหมแต่นี้ก็ต่ำแล้วแต่นี้ก็ต่ำแล้วนะ แต่มันก็ต่ำได้อีกเรื่อยๆ
เพราะว่า time frame มันมันยังไม่ไม่มุดให้เรียบร้อย
ก็มันยังไม่ยอมมันยังไม่ยอม
อ่า
อย่างน้อยต้อง
นะหนึ่งจุด
อย่างน้อย oscillator หนึ่งตัวเนี่ย oscillator หนึ่งตัวมันมันต้องบวกขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ต้องมุด
อันเนี้ยมันถึงจะบอกว่าเออมันก็น่าดูดีมันเซ็ตนะฮะเหมือนเราดูเซ็ตนะฮะ
อ่า ค่ะ
จะไม่ได้ดูแย่นะ นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วแต่ time frame มัน oscillator มันก็คือเนี่ย ลบลบลบ ลบหนึ่งอันนี้ลบศูนย์จุดสองเนี่ยมันลบน้อยลงนะ
ค่ะ
มันก็อย่างเงี้ยมันบอกได้ว่าเออมันไม่ได้แย่ไม่ได้แย่นะแต่มันไม่ได้บอกมันจะขึ้นแรงแต่มันไม่แย่นะ
ค่ะ
แต่ เคซี
ค่ะ
อี พวกเนี้ยมันก็บอกว่า มันมันถ้าดูตัวอย่างมาก็จะเป็น ซี บี จี ใช่ไหมฮะ ซี บีจี
ค่ะ
ที่เล่น rebound นะฮะ
คาราบาวคาราบาว
ก็เหมือนกันแหละนะฮะเนี่ยใช่ไหมฮะเนี่ยคาราบาวนะฮะเดี๋ยวดูให้ครบนะฮะอย่างคาราบาวนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยไม่ต่างกันนะฮะนะครับเนี่ยมันยังมันยังทิ้งอยู่อะนะอันนี้ก็ทิ้งอยู่ไง
ค่ะ
มันจะขึ้นยังไงมันก็เล่นแค่ rebound ใช่ไหมครับเป็น rebound มันก็ต้องมีบอกถ้าหลุดร้อยสิบก็ขายก่อนก็ต้องรอให้มันมีแท่งเขียวแท่งหนึ่งของ
ค่ะ
time frame week ค่อยเข้าไปซื้อถ้าเราจะเข้าโดยแท่งเล็กแบบนี้มันก็เหมือนเราเสี่ยงถูกไหมฮะเขาเรียกว่าซื้อแพงหน่อยนะฮะซื้อแพงหน่อยดีกว่านะครับแต่มันขึ้น
ค่ะ
กับกับสมมติเราซื้อร้อยสามแต่มันขึ้นกับซื้อเก้าเก้าแล้ว
อ๋อยืนได้
แล้วลงไปแปดสี่เงี้ยมัน มันมันอันตรายนะฮะเพราะว่าใหญ่มันยังลงอยู่นะฮะแต่มันดูดีไหมดูดีไหมตรงนี้นะครับก็ก็เป็นออกข้างนะก็ไม่ได้บอกว่าจะลงแรงนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเนี่ยตัวอย่างเนี้ยมันมีให้ให้ดูเยอะเลยนะครับว่าถ้ายาวมันไม่มานะหุ้นมี cycle แบบเนี้ยคือสั้นมันก็คือเล่น
ค่ะ
rebound อะนะครับเพราะฉะนั้น เค ซี ดี หรือยังดีถ้าเป็นการเล่นสั้นเพราะบางครั้งการ rebound ของพวกเนี้ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่าหุ้นที่ไต่ไต่ไต่เทรนด์นะฮะไต่เทรนด์อาจจะขึ้นวันละนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยไปเรื่อยๆนะฮะอย่างบำรุงราษฎร์เนี่ยนะฮะไต่กันมาตั้งนานแล้วมันก็ถือว่าเนี่ยซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะฮะสองร้อยไปสองร้อยยี่สิบเนี่ยนะฮะก็เจอทีม G วิ่งวันเดียวก็แซงแล้วมั้งนะฮะเนี่ยยกตัวยกตัวอย่างให้ดูนะเนี่ยทีม
ค่ะ
G วิ่งวันเดียวก็เนี่ยมันก็เกินแล้วอะ
โอ้ พัก
เออวิ่งเนี่ยวิ่งสองสัปดาห์เนี่ยนะครับเนี่ยซื้อมาห้าบาทเนี่ยนี่เก้าบาทร้อยเปอร์เซ็นต์ละแต่ไอตัวบำรุงราษฎร์ก็บวกสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอาไหมฮะแต่ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรา
อ่า สบายใจเนาะไม่ไม่ไม่
เราก็จะแต่เราเปรียบเทียบเราจะเห็นว่าเราเหมาะไหมเราเหมาะกับหุ้นแบบนี้ไหม
อืม
ถ้าเราจะมาเล่นหุ้นแบบเนี้ยเวลามันลงอะนะฮะเวลามันลงอะนะฮะโอ้
วิ่งออกให้ทัน
มันสิบสองบาทแล้วลงมาแปดบาทเนี้ย
อ่าใช่
เราแบบเสียดายหรือเปล่าเราไม่ออกหรือเปล่าอ่าไม่ออกก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ลงห้าบาทเนี่ยต้องเลือกหุ้นให้เหมาะเออเพราะฉะนั้นจะไปไปโทษใครไม่ได้หรอกนะฮะไม่มีใครบอกใครทันนะฮะ
น็อก ใช่ใช่ใช่ตอนที่ตัวเล็กๆเขาขายนั่นเองนะคือ
นะครับ ตอนเขาขายมันจะโหดนะแต่ตอนได้เราก็ดีใจนะแต่ตอนเขาขายล่ะแล้วสมมติว่าเขาขึ้นไปสูงกว่านี้แล้วก็ทิ้งพรวดทีเดียวสามสิบเปอร์เซ็นต์สองวันเนี้ย
อ่า อ่า
หนีไม่ทันเนี่ยมันก็ติดแต่มันจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้กับบำรุงราษฎร์บำรุงราษฎร์ถ้ามันจะลงนะที่ว่าสมมติมันจบที่สองร้อยสามสิบแล้วกันมันก็จะยืนอยู่เป็นเดือนให้ขายอ่ะ
อ่า
แต่ขายทันไงแต่อยู่ที่ว่าคุณจะขายป่ะล่ะแล้วก็ไม่ขายอยู่ดีนะฮะพอมันลงมาสองร้อยยี่สิบแล้วก็ไม่ขายอยู่ดีเพราะว่ามันยังขาดทุนยังยังไม่ได้ลงเยอะพอลงมาสองร้อยนะฮะอ้าวขายไม่ทันแล้วนี่หว่า
มีมีโอกาสรอด อ่า ค่ะ
จำจำแอดวานซ์ได้ไหมจำแอดวานซ์ที่ขึ้นไปสองร้อยสี่สิบมันจำได้ไหม
จำได้จำได้ จำได้ สองร้อยสามสิบสองร้อยยี่สิบ
เออเนี่ย เนี่ยขึ้นมาสองร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยแล้วดูดิเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ลงมาที่เดิม
ยืนอยู่อ่ะ
หลายวันหลายวัน
สองเดือนน่ะนี่วีคนะยืนอยู่สองเดือนแล้วสุดท้ายเป็นไงลง
มันลงจริงๆแต่ส่งสัญญาณมาตลอด
แล้วถ้าลงก็ลงก็ลงจริงก็ลงจริง กว่าจะขึ้นกว่าจะขึ้นนะใช้เวลาสี่ห้าเดือนกว่าจะขึ้นใหม่ใช่ไหม
แต่ก็ขึ้นจริง
หรืออาจจะเป็นสิบเดือนหรือจะขึ้นจริงใหม่แต่เวลาลงเนี่ยเห็นไหมฮะ นะครับแต่ถ้าทีมจีเวลาเขาลงเขาเขาเขาไม่นะ เขาสองสัปดาห์นี้เขาจะลงมาตรงนี้เลยเขาได้นะ <laughs> มันคนละแบบ เออดังนั้นเราก็ต้องไปดูตัวเราเองว่าเราเหมาะเราเหมาะการตัดสินใจของเราอะเราเหมาะก็จะเล่นหุ้นประเภทไหนนะ
เดี๋ยว โอเค เอาเอางี้เป็นการบ้านพี่นิพนธ์นะวันวันเสาร์อาทิตย์สองวันเนี้ย เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คือ มันเข้าใจนักลงทุนนะฮะที่จะมาเรียนนะฮะบางท่านชอบเหลือเกินไอ้หุ้นเล็กนะคะถ้างั้นเองรบกวนพี่นิพนธ์นะฮะให้พี่นิพนธ์ไปทำยังไงก็ได้กราฟก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้เรื่องจะโทรไปคุยกับเขาก็ไม่ทัน มีอะไรบ้างจุดง่ายๆที่พี่นิพนธ์จะไปบอกวันเสาร์อาทิตย์นี้ขอแต่จริงแล้วพี่ม่อนก็
ได้
ก็อยาก อยากรู้ว่าเออเออไอ้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปถามพี่นิพนธ์แบบนี้ใช่ไหม
พี่พี่ต้องบอกว่าพี่พี่
เออว่าเวลาเราจะเพ่น
พี่ฝึกยังไงดีวะ
อ่าได้ได้
พี่ฝึกยังไงทำไมพี่ถึงกล้าขายอ่ะ
เออ
เออทำไมพี่กล้าขาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ช็อตนี้เลยช็อตคนไม่รู้อะไรเลยแล้วโทรศัพท์ไปหา marketing ก็ไม่ทัน แต่เคาะเองเป็นใน
ไม่ทันหรอก
iPad เคาะเองเป็นใน
ถามเขาเขาก็
Pad อืม
ถามเขาเองเขาก็ไม่รู้หรอกเขาก็จะบอกไม่ได้ marketing ใช่ไหมเขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้ว่า
อ่า อืมอืม ไม่โทรไปให้เขาเคาะ
คือเขารับผิดชอบไม่ไหวอ่ะสมมติว่าคุณไปบอกเขาทำยังไงถ้าเขาบอกผิดคุณก็จะไปกระแนะกระแหนเขาไปว่าเขาอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
เขาก็
อ่ะ
ไม่สบายใจกันหรอก
ขอ
สุดท้ายต้องดูเองนี่แหละ
ขอประเด็นนี้ ไอ้หุ้นเล็กสเปคใหญ่กันแล้วกันขอประเด็นเรื่องราวของการจุดนี้ให้ทันเป็นยังไงนะฮะจะได้มีชีวิตรอดไอ้กำไรไม่ว่าแหละแต่ตอนเจ็บอะ
ได้ ได้
พอเจ็บแล้วเราโยนได้โยนทันเจ็บน้อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราไป เสาร์อาทิตย์นี้นะพี่ลองลองทำพี่ออกแบบไงพี่เก่งอยู่แล้วบังคับขู่เข็นเก่งอยู่แล้วออกแบบ
คือคือเทคนิคเนี่ยนะเทคนิค เทคนิคเนี่ยนะมันบอกอยู่แล้วแต่เราเราไม่ทำตามมันเนี่ย
เออโอเค
นั่นเอง
อ่ะ ได้ได้อ่ะลองดูนะจุดเดี๋ยวพี่ม่อนขอพี่นิพนธ์ละอ่ะจุดหนีจุดอะไร อ่าอู้เล็กๆเนี้ยวิธีการแบบไหนอย่างไร
ม่อนถามด้วยแล้วกัน อาจจะเป็นวันวันที่สองแล้วจะบอกกลยุทธ์ให้ไม่ต้องทำ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวถาม อ่า
คือใครทำได้ก็ทำได้คนที่ทำไม่ได้ก็ต้องไปไปพัฒนา
อ่าไม่ลืมไม่ลืม ค่ะค่ะ
ถ้าถ้าไม่ได้มันก็มันก็จะซ้ำไม่ได้อยู่แล้วนะ
ค่ะค่ะค่ะ ไอ้ที่ถามนี่ตัวเองเป็นไม่ใช่คนอื่นเป็นตัวเองเป็นเหมือนกันพี่ <laughs> ที่ถามเนี่ยโอเคอ่ะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นะคะส่วนใครที่ลงเรียนในรอบนี้นะฮะก็จะมีจุดจุดคลิกที่พูดถึงเนี่ยที่พี่ม่อนอยากจะคลิกตรงนี้เดี๋ยวลองให้พี่นิพนธ์เปิดดูนะฮะว่ามันเคลียร์ได้กันอย่างไรนะฮะสำหรับหุ้นเล็กสเปคใหญ่นะฮะในเสาร์อาทิตย์นี้เพราะตอนนี้ก็ ก็นักทุนเองก็คือในเรื่องราวของหุ้นเล็กกันเยอะนะฮะ เผื่อขาดเผื่อเหลือไอ้ชีวิตนี้ยังไงก็ยังมีเงินจะได้กำเคเด็กกับคำตรวจไปด้วยเออเออวิธีการเหล่านี้คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับพี่นิพนธ์เสาร์อาทิตย์นี้ก็แล้วกันนะแล้วถ้าไปแล้วพี่ม่อนลืมถามทุกคนมาสะกิดพี่พี่ถามด้วยนะเออวันที่สองนะนะหลายท่านก็ไปด้วยกันเดี๋ยวเจอกันจนท่านที่ จะเจอกันในวันงานไม่เจอแล้วล่ะได้แค่ออนไลน์แต่ออนไลน์ก็ยังถ่ายทอดอยู่นะฮะก็คือเก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงครึ่งท่านที่สนใจเสาร์อาทิตย์สิบเจ็ด สิบแปดนี้นะฮะนักลงทุนอ่ะมา จำแค่เด็กกับตดยังไงอ่ะเดี๋ยวเราก็ตามกันนะฮะในวันเสาร์อาทิตย์นี้ อ่าประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปถามพี่นิพนธ์หยาบคายหยาบคาย
ได้ครับ
<laughs> โอเค ได้ได้พี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสำหรับนักทุนนะฮะไอประเด็นเรื่องราวหุ้นเล็กเนี่ยพี่ม่อนเป็นห่วงเป็นห่วงนักทุนพี่ม่อนมากเลยนะถ้าเป็นไปได้เราก็ มา